สวัสดีครับผมพีทนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องสเกลครับมาแชร์มุมมองนะครับ ก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าสเกลมาก่อนนะครับ ถามว่าสเกลคืออะไรสเกลเนี่ยมันคือกลุ่มโครงสร้างของโน้ตชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวที่เราเรียกว่าเป็น root คือตัวที่เป็นตัวเริ่ม แล้วก็จะเป็นโน้ตเป็นความสัมพันธ์ของโน้ตตัวแรกกับตัวถัดๆไปว่าสูงขึ้นไปห่างกันลำดับขั้นเท่าไหร่นะครับมองเป็นโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งสูตรสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ โดยสเกลที่เราใช้กันเยอะที่สุดคือ major scale นะครับหลายๆ คนเรียกว่า mother of all scale คือเป็นแม่ของทุกสเกลทุกอย่างมันเริ่มจาก major scale ก่อนแล้วค่อยไปพัฒนาต่อก็ได้นะครับ ทีนี้มาถามว่า major scale คืออะไรนะครับ มันจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวแรกนะครับ แล้วโน้ตตัวที่ 2 ห่างจากโน้ตตัวแรก 2 ครึ่งเสียงและ 1 เสียงเต็ม 2 กับ 3 ห่างกันอีก 1 เสียงนะครับ หรือว่า 2 ครึ่งเสียง 3 กับ 4 เนี่ยห่างกันแค่ครึ่งเสียง 4 กับ 5 ห่างกัน 1 เสียง 5 กับ 6 ห่างกัน 1 เสียง 6 กับ 7 ห่างกัน 1 เสียง แล้วก็ 7 กับตัวที่ 1 รอบใหม่ หรือจะเรียกว่าตัวที่ 8 ก็ได้ห่างกันอีกครึ่งเสียงนะครับ ซึ่ง 1 กับ 8 มันคือตัวเดียวกันแต่ห่างกัน 1 ช่วงคู่ 8 หรือ1 octave นะครับ ทีนี้นี่คือโครงสร้างของสเกลไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปอยู่คีย์ไหนก็ตามโครงสร้างจะเหมือนเดิมตลอดนะครับ คือสมมติผมเปลี่ยนตัว root โครงสร้างจะเหมือนเดิมเสียงจะฟังเหมือนเป็นเพลงเดียวกันนะครับ เป็นเสียงชุดเดียวกัน ทีนี้ปัญหาของกีตาร์ที่เราอาจจะเคยคุ้นกันกับการไล่สเกลเนี่ยก็คือกีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่ประหลาดกว่าเครื่องอื่น คือสมมติผมบอกว่าโน้ตตัว C ตัวนี้เนี่ย บนเปียโนก็อาจจะมีที่เดียวเราจิ้มลงไปแป้นแป้นหนึ่งใช่ไหมครับ หรือเป็นเครื่องเป่าก็คืออยู่ตรงเนี้ย แต่กีตาร์เนี่ยมันจะมีโน้ตซ้ำครับ คือ C ตัวเนี้ยสามารถอยู่ได้หลายที่ ทำให้การไล่สเกลของกีตาร์เนี่ยมันเกิดฟอร์มหลาย ๆ ฟอร์มขึ้นมา เพราะว่าโน้ตมันซ้อนทับกันอยู่นะครับ ปัญหาของการไล่สเกลบนกีตาร์ก็คือ 1 ต้องจำฟอร์มก่อน ซึ่งฟอร์มมันเยอะมาก จะมี 5 ฟอร์ม 7 ฟอร์ม 12 คีย์ก็คูณเข้าไป5คูณ12 ก็ 60 ละ ไหนจะ minor ไหนจะโหมดอีกนะครับ ผมก็เลยมีวิธีใหม่มาลองนำเสนอครับ ธรรมชาติของกีตาร์เนี่ย เราจะเล่น 3 โน้ตต่อ 1 สายเป็นหลักนะครับ คือธรรมชาติของโครงสร้างมือเนี่ยมันเล่น 3 โน้ตจะถนัดที่สุดนะครับ กติกาก็คือเราจะไล่สเกลโดยที่เล่น 3 โน้ตต่อ 1 สาย เมื่อครบ 3 โน้ตเราจะเปลี่ยนสายนะครับ เราจะลองด้วย C major scale ดู C major scale มีโน้ตคือ C D E F G A B นะครับ โน้ตตัวแรกที่เราเล่นได้คือตัว F นะครับ ผมก็กติกาคือ 3 โน้ตต่อ 1 สาย F G A ครบ 3 โน้ตแล้วเราจะเปลี่ยนสายนะครับ B C D ครบ 3 โน้ตเปลี่ยนสาย E F G A B C D E F G A B ผมจะได้ฟอร์มของ major scale ฟอร์มที่ 1 มาโดยที่ไม่ต้องจำครับ ผมนั่งหาโน้ตเอานะครับ ลองดูนะครับ เรียงกันจะเป็นอย่างนี้ครับ พยายามไล่ให้จบกลับมาที่ตัว root เพื่อให้หูเราคุ้นเคยกับเสียงนะครับ ทีนี้ พอได้ฟอร์มที่หนึ่งแล้วทำยังไง เราลองเลื่อนนิ้วมาอีก เริ่มเป็นถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเริ่มที่ตัว G นะครับ ทำเหมือนเดิม G A B C D E F G A B C D E F G A B C นะครับวิธีนี้เนี่ยเราจะค่อยๆเรียนรู้โน้ตทั้ง major scale และโน้ตบนคอค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ลองทำต่อมานะครับ เลื่อนอีกตัวหนึ่งเป็นฟอร์มที่ 3 A B C D E F G A B C D E F G A B C D ฟอร์มที่ 4 ขึ้นที่ตัว B B C D E F G A B C D E F G A B C D E ฟอร์มที่ 5 ขึ้นที่ตัว C นะครับ C D E F G A B C D E F G A B C D E F เลื่อนมาอีกตัวแล้วขึ้นที่ D นะครับ D E F G A B C D E F G A B C D E F G แล้วก็ฟอร์มสุดท้ายนะครับ ขึ้นที่ E E F G A B C D E F G A B C D E F G A พอเลื่อนใหม่ตัวมันจะคือฟอร์มใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราก็จะได้สเกล C major ทั้งคอโดยที่ไม่ต้องจำฟอร์มแล้วค่อยๆหาโน้ตบนคอเอา แล้วสุดท้ายเราจะจำฟอร์มได้อัตโนมัติ ทีนี้ถามว่า ถ้าเป็นสเกลอื่นเราทำยังไง สมมุติเป็น G major ใช่ไหมครับ เราก็เอาโครงสร้างมาไล่หาโน้ตก่อนว่า อ๋อ G major มี F sharp เพิ่มขึ้นมา 1 ตัวใช่ไหมครับ ผมก็จะทำเหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนโน้ต F ทั้งหมดบนคอเป็น F sharp จะได้ G major scale นะครับ ลองดูนะครับ F sharp ตัวนี้นะครับ F sharp F sharp ใช่ไหมครับ สมมุติถามว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นโหมดล่ะ G Lydian มี F sharp แล้วเพิ่ม C sharp มาอีกตัวหนึ่งลองดูนะครับ C sharp C sharp ผมก็ได้ G Lydian แล้วนะครับด้วยวิธีนี้เนี่ยเราจะค่อยๆเรียนรู้โน้ตบนคอจะทำให้เราจำโน้ตบนคอได้ แล้วก็ไม่ต้องท่องฟอร์ม แล้วสุดท้ายคือ เวลาเราเล่นฟอร์มมากๆเนี่ยมันจะมีจุดที่โน้ตของสองฟอร์มมันไม่คลุมกันนะครับ แล้วอาจจะติดฟอร์มด้วย ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นคอเนี่ยเหมือนเห็นเหมือนแป้นเวลาพิมพ์คอมอะครับนะครับ ลองเอาไอเดียนี้ไปฝึกกันดูนะครับ